ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าววันสิบ่มา
มาอยู่
แล้วว่ามันได้หลายแล้วทาใหญ่บ่ซั่นดอกว่ามื้อนี้ <laughs> เออได้ KFC แล้วลืมปิ้งกบบ่เนาะเนาะซั่นดอกว่า <laughs>
<laughs>
อาทิตย์
จ้ะ
ข่อยเอามาให้เจ้าอยู่ดิ
เอาหยังล่ะ
นี่ถึงข้าวตอกแตกถึงน้ำโคกนี่ <laughs> ข่อยเอามาวางไว้อยู่ทางหน้าข่อยนี่ข่อย จุดธูปเสียบเอิ้นเจ้าตั้งแต่3 โมงตั้งแต่4 โมงพุ่นเจ้าคือบ่มาเจ้าคือมาช้าแท้ซั่นดอกว่า
โอ้ไปวัดอยู่
โอ้ข้าไปเก็บหม่องอื่นอยู่วันเถาะ <laughs> คิดว่าข่อยของตายไปเอายามใดก็ได้ดอกน้ำนมต้องใส่คิดว่าเป็นจั่งซั่นติ <laughs> ไอ้ทิศ
จ้ะ
ข้าวตอกแตกข่อยก็ส่งเหนียวเหนียวเด้ ข่อยบ่ส่งแห้งๆคือซุมเอาไปยายอยู่นำวัดดอก ซุมหมู่นั่นแพงน้ำกะทิแพงน้ำตาล อันนี้ส่งเองใส่หลายหลายแซ่บแซ่บก็ยังว่าไอ้ทิศเออ
เออเหนียวโลกข่อยว่ามักหวานอยู่
เออ แล้วแต่แหละดีดีก็ยังว่า
เจ้าก็ได้
น้ำโคกก็ซื้อมาใหม่ๆดิน้ำโคกเนี่ย
เอาบ่
เออ <laughs> มาเอา เออ เอาไปแช่ไว้ อยากยามใดก็ยังเอามาคอยบีกิน <laughs> กินก็ยอมกินนั่นแหละเห็นว่าได้หลายก็ยังสิกินทั้งกินทั้งถิ่มน้ำได้น่ะ ปีหน้าผู้นี้เขายังเอามาให้อีก
จ้า
<laughs>
ขอบใจที่เอามาให้
เขาบ่ได้ย้ายให้ซุมื้อเพราะนั้นนี่เพราะฉะนั้นก็คอยกินคอยยอม <laughs> โอ้ยโอ้ยทั้งกินทั้งบ้วนถิ่มอยู่หั่นก็บ่ไหวดิเห็นว่าได้หลายมื้อนี่ <laughs> ได้หยังมาแน่ล่ะผลไม้ได้หยังแน่มื้อนี่
โอ้ได้เยอะแยะ
ได้หยังแน่ล่ะ
แอปเปิ้ลส้ม
โอ้แอปเปิลได้ส้มเนาะ เออใครอยู่แต่ว่าได้แต่หมักเล็บแมวก็บักตะขบสนอกว่าบ่ได้ <laughs> เออใครอยู่กันได้บักแอปเปิล <laughs> บักทุเรียน
หาแต่เฮ็ดถามแต่ได้บอกนะจ๊ะ
บักทุเรียนมีคนเอาไปให้บ่ล่ะบักทุเรียนมื้อนี้
ทุเรียนบ่แม่นหน้ามันบ่มี
โอ้ มันขายอยู่หมดปีน่ะ
เด้
บ่ คันได้บักทุเรียนไปก็สิบอกสนอก คันได้บักทุเรียนไปอย่าไปกินใส่กันกับโคกกับเบียร์เด้อมันสิตายตื้มนี่สนอก <laughs> มันสิพี่น้องสิถามหาสนอกว่าเอาทิดแม็กไปไสคือบ่มาจักเที่ยว่าซั่นโว้ย เออคันเว้าแบบหยาบๆภาษาบ้านเฮาเพิ่นไปเพิ่นมื้ออันบุญข้าวสากเพิ่นได้บักทุเรียนไปเพิ่นดีใจหลายเพิ่นไปสแต็กกับโคกที่ละบัดนี้ตายก็มองซะเนาะว่า <laughs>
จะได้ไปวัดปะนี่
เอาบ่ไปข่อยก็ย้ายได้ดอก
เอาสิ
เจ้าก็สิไปหากินแต่น้ำวัดนั่นติเดี๋ยวนี้ <laughs> ป้องกันบ่ล่ะไปเก็บข้าวสากมื้อเช้าใส่แมสบ่
ไป
เกิดไปเก็บข้าวสากมากันพ้อกันได้หลายวันเนี่ยเอา อันซุมผีติดโควิดก็มีเด้อข่อยสิบอกให้เด้อ <laughs> เกิดเอาโควิดมาติดกันระบาดไปเลยโอ้ยกักตนกักตัวยากหาหม่องกักอีกละผีก็ได้เนาะ <laughs> มื้อแลงก็สินั่งซอลอสิแลอยู่เต็มศาลาอยู่อีกละ เอาคือบ่เมื่อล่ะพี่แม่นบ่หลวงพ่อสิถาม ได้แล้วคือบ่พากันเมื่อว่าซั่นโอ้ยเมื่อบ่ได้ดอกขะน้อยเอ้ยว่าซั่นเป็นหยังคือสิบ่ได้เขาเจ้าเอามากักตัวพอดีมีผีตัวนึงติดโควิดมาเก็บน้ำหมู่เพิ่นสิว่าอีกเด้เนาะ 14 มื้อพุ่นล่ะขะน้อยเอ้ยจังสิได้เมื่อว่าสิได้ว่าเด้เนาะ
ขอเพลงแหน่
เอาเพียงใดละทิศ
เอา
เอายัง
ลีลาวดี
ลีลาวดีเนาะ
จ้า
เอาเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวแย่งให้ได้ทิศเด้อ
จ้า
เอาอย่างฉันละสวัสดีครับหมด
ขอบ
ทิศแม็กจะละครับเนาะ ไปหาเก็บทางอื่นอยู่คือว่านุ่มทงใส่ของไตมาเอาย่ำใดก็ได้ดอกว่าเสละวานนะครับ เลยมาสาจังน้อยเอามาสาดีก็บ่มาสนอกว่าฝากไปไม่เงี้ยหน่อยได้เพียงนี่ สานาฮักข่อยในเด้อนุ่มทงใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า ไม่เงี้ยหน่อยบ้านโพนงามอำเภอเพี้ยนนะ ศาสตร์นี่ข่อยเสียดายอยู่ดอก เสียดายหยังบ่เสียดายมองข่อยเกิดไว้แม่ข่อยละเฒ่าแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ทันแล้วดอกยายเอ้ยเจ้าสิเฒ่าต่อไปอยู่ซั่นดอกว่า ศาสนาฮักอ้ายเด้อครับ
ดึก ดื่นเดือน บ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือทางหักอาย ในใจ น้องส่องบ่มี ละจังแม่ในชาตินี้ อ้ายนั้นฮักแต่เธอหลาย สาธุเด้อ ชาติสิมาให้มีใจ หากพี่ชาย แน่เด้อ น้อ
ทักทายพี่น้องทั้งไลฟ์สดครับคุณธวัชชัยบอกว่าจีบสาวนาฮานครับ แล้วก็คุณจิราภานำ แม่น้อยเพิ่นว่าคักนอคักนอได้ว่าให้คนนี่เนาะคนที่นั่นก็ได้เนาะ ละวันไปน้ำทิดแม็กแล้วโอ้ ทักทายคุณเพื่อนพร้อมครับขอเพลงเมื่อไรจะพอทักทายคุณจิราพรน้ำทักทายทุกท่านครับรับชมกันช่องทางไหนก็สื่อสารกันเข้ามาครับ
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามี ขอให้อายสมหวัง ยิ่งคนนั้น ที่คิดถึงเขาจังในความหวัง ความคิดถึงชื่อเธอ ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพลอ สายตา อายบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอ รักเธอรักเขาข้าง เดียว เลี้ยวหาช่องแม่นมองมุมใดเป็นไปบ่ได้จากอย่างเธอบ่หักอายเลยได้แค่ฝันแต่กี่นั้นคิดว่าพอมีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจไว้แค่บัดใดแม่นบ่มีเขานั้นบ่ปันใจให้พี่ความจริงเรื่องนี้ก็คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตา นานมาเจ็บอีหลีคืออายจากหูเด้ จากเสียแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้น รักเธอ เจ้าว่าขอให้อายตัดใจ หาใหม่ หาคนอื่นได้เด้อ ไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอ มันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นอึ่งถึงในชาตินี้บ่มีได้แน่นอนสาธุทอนชาติไม่มีจริงวิงวอนอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมีใจด้วยตรงกันกับพี่อย่าเจ็บกันสิความช้ำอย่านำมา
ดัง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 
ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอหันมามอง หากอายไม้ปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอ สายแน่นขอให้อายและเธอ หักกันได้เด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจ คร่ำครวญ มากมายยิ่งนัก ฮักอ้ายฮักแต่เจ้าหลายๆ บ่ลืมได้เลย ใจเอ๋ยจนถึงวันนั้น ยืนยันฮักเจ้าบ่นาย ชาตินี้เป็นไปบ่ได้ หามองปองบ่มี หัวใจพี่ยังหวังชาติใหม่ ขอให้ฮักสมหวังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บ่หมายมาง
นี่ล่ะเพิ่นว่าล่ะคำเอ้ย อ้ายนี่ปรารถนาห้อยน้ำห้อยสู่บาทยาง ปรารถนาหยาดน้ำนำเจ้าสู่ฮ่มโพธิ์เด้อพระนางเอ้ย เกิดมาชาตินี้บ่ได้เจ้าตายไปสิบ่เกิด สิเสด็จขึ้นฟ้าเมือถ่าอยู่สวรรค์ เพิ่นว่าหั่นนะครับเนาะ ทักทายคุณบวรครับ ทักทายคุณ 17 สิง